โย่ก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map แนว horror เนาะสยองขวัญอ่า โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกอ่า <coughs> โดยครั้งนี้นะฮะเราก็จะมาทำการเล่น map ที่มีชื่อว่า Midnight Motel นะฮะ หรือว่าหอพักตอนเที่ยงคืนนั่นเอง น่ากลัวเนาะฟังดูน่ากลัวมากเลยแต่ว่าโอเค พวกฉันต้องการเล่นคนเดียว โอเคนะ โอเค อืม ตรงไหนเล่นคนเดียวอ่ะอ๋อโอเคเจอละ อืม โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ไม่มีตัดนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่พวก ฉันอยากเล่นคนเดียว ฉันอยากเล่นคนเดียว อยากเล่นคนเดียวอ่ะ ได้ไหม ได้โปรดเถอะ ขอเล่นคนเดียว โอเค เดี๋ยว skip ไปตอน <laughs> ตอนที่เข้าเกมเลยแล้วกันเนาะ ว้าว โอเค ไปกันเลย อืม <coughs> Midnight Motel โอ้เย่ โปรดเลือกตัวละครของคุณ อืม เอาเป็นตัวละครชายแล้วกัน กำลังรอผู้เล่น โอเค <coughs> คลิปนี้ก็จะยาวจุกๆเลยเนาะ โอเค <laughs> แต่ว่ามันก็จะเสียเวลานอนผมหน่อย แต่โอเคไม่เป็นไรเนาะ ยิ่งอัดตอนคือตอนค่ำๆมืดๆกลางคืนอย่างเงี้ยนะ โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ช่างเถอะ โอ้ ขับรถมานะ รถสีน้ำเงิน ว้าว <coughs> อ๋อกระแอมบ่อยเนาะ โอเค ช่วงนี้ก็ <laughs> ไม่ได้กินน้ำเลย มุ่งไปที่ เอ่อ แผนกต้อนรับแล้วก็เช็คอิน โอเคได้เลย อ่า ดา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  เดี๋ยวขอลงเสียงหน่อยเนาะ ครั้งที่แล้ว เสียงมันตีอ่ะ เสียงมัน เสียง เสียงซับพูดมัน เสียงตัวคนพากย์มันตีกับ เอ่อ เสียงพากย์ของผมอะ <laughs> โอเค <coughs> คุยกับพนักงานต้อนรับ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่โมเตล โมเตลที่ดีที่สุดในภูมิภาคนี้ จะมาเช็คอินเหรอ ใช่ครับ เอ่อ ผมจองไว้แล้วนะครับ โอเค กุญแจของคุณคือห้องหกนะ ขอให้มีความสุขกับการพักละกันนะ โอ้ ขอบคุณครับคุณลุง โอ้ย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  ฮึบ <coughs> โอ้ โอเค อย่าลืมปิดประตูให้ด้วย มา ไปต่อ หยิบกระเป๋าข้างรถของคุณ แล้วก็เดินเข้าห้องคุณ โอเค จัดไป อืม แล้วก็ <laughs> แน่นอนล่ะ มันต้องมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องผีปีศาจฆาตกรอยู่ล่ะ กุญแจ ปึ๊บ เรียบร้อย เปิดประตูเข้าห้องของคุณ แล้วก็วางกระเป๋าเอาไว้ เอ่อ วางกระเป๋าไว้บนเตียง อืม โอเค ว้าว เอ่อ แน่นอน ว่ามันหนาวมากเลยในนี้เนี่ย เอ่อ เปิดเครื่องทำความร้อนดีกว่า เปิดฮีเตอร์ครับผม เรียบร้อย อืม ดีขึ้นแล้วล่ะ ขอไป เอ่อ มาทานอาหารกันเถอะ โอเค แปลไม่ทัน โทรสั่งพิซซ่า <coughs> เอ่อ ผมอยากจะสั่งพิซซ่าสาม สามชิ้น สามชิ้น อ่ะ อ่ะ แน่ใจนะ คุณต้องจ่ายด้วย คุณจะจ่ายด้วยบัตรหรือเงินสดล่ะ อ๋อ ผมใช้เงินสดจ่ายครับผม โอเค เตรียมเงินสดเอาไว้ แล้วก็รอไว้ด้วยนะ เราพร้อมมาถึงแล้ว เก็บเงิน เก็บเงินแล้วนะ โอเค ส่องหน้าต่างซิเกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนใจปรับเสียงขึ้นหน่อยดีกว่า โอ้ อะไรอะ ตกใจหมด จำสแกร์ห้าบาทสิบบาทก็เอา เอ่อ เฮ้ย คุณคือใครอ่ะ เอ่อ นาย ฉันคิดว่านายมาผิดห้องนะ นี่ห้องหกนะพวก โอ้ เอ่อ ฉัน เอ่อ เอ่อ ฉันขอโทษมากเลยนะ เอ่อ คือฉันเห็นป้ายรหัสผิดนะ ฉันมีห้องเป็นเลขเก้าแล้ว <laughs> เอ่อ ขอโทษทีละกัน ขอให้มีคืนที่ดีนะ เฮ้ย ทีโพสใส่ด้วยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เลขหกกับเลขเก้าอ่ะ มัน เฮ้ย แปลกๆ เขาก็ควรจะแยกแยะออกนะ แค่มันกลับหัวแค่นั้นเอง อะไรอ่ะ โอ้ นั่นเกือบทำฉันหัวใจวายเลยนะนั่นน่ะ อ่าฮะ ใช่ เหมือนกันอะ คนเล่นก็ตกใจเหมือนกันเมื่อกี้ อืม โอเค รอก่อนเนาะ อืม อยู่ๆเกมพาร์ทก็ลอย โอเค เอ้ย พิซซ่า คนส่งพิซซ่า พิซซ่า เดลิเวอรี่ และนี่คือพิซซ่าของคุณครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ เอ่อ นี่คือการ นี่คือเงินนะครับ เอ่อ พูดยังกับไม่รู้ว่ามันคือเงิน <laughs> ขอบคุณ ขอให้มีคืนที่ดีแล้วกันนะ อ่า เยี่ยม <coughs> โอเค ถ้ามีจุดไหนที่เสียงผมเนี่ยมันเบาไปมั่งก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะฮะ โอเค เราปิดประตูได้ยัง ปิดประตูเหอะ มา เกมนี้มันคล้ายๆกับ เอ่อ Fear to Fathom อยู่นะ <laughs> ใคร ใครรู้จัก Fear to Fathom ก็เม้นต์กันมาด้านล่างแล้วกันนะ เอ่อ ฉันคิดว่าที่นี่มันสะอาดแล้วหรือยังนะ ฉันควรจะต้องตรวจสอบหน่อย โดยเฉพาะที่เตียงเลย มา เยี่ยว แมงสาบเหรอ ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้มันอยู่รอบๆนอก ไปแผนกต้อนรับ แล้วก็ขอสเปรย์ยาฆ่าแมลง เอ่อ ยาฆ่าแมลง ไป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 เร็ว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 โอ้ย เออ เอา เอา แต่ว่าเจ้าของโรงแรม เขาดูแลโรงแรมยังไงอ่ะ มันเป็น service ที่แย่มากเลยนะ คือมีแมงสาบอยู่เนี่ย ดีไม่ complain ก็ดีแค่ไหนละ มา โอเค เอ่อ คุณครับ เตียงของผมเนี่ยเต็มไปด้วยแมลงสาบอะ ผมอยู่ในห้องที่หกนะ ห้องเมื่อกี้ที่คุณให้กุญแจไปอะ ผมต้องการ เอ่อ ยาฆ่าแมลงอะ ยาฆ่าแมลงอะ อืม แน่นอน เอาหนีไปสิ ขอโทษในเรื่องนั้นด้วยละกันนะ มันเป็นที่ที่เก่ามากเลยล่ะนะ โอ้ ขอบคุณครับผม สถานที่นี่เนี่ย <clears throat> มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ เอ่อ ตามที่คุณพูดนั่นแหละ ว่ามันเก่ามากๆแล้ว ไม่มีคนทำความสะอาดอะเนาะ โอเค <coughs> โอ้ กระแอม กำจัดแมงสาบ ไปกันเลย โอ้ ริกกี้ ริกกี้ ลูกของ เอ่อ นายกุย จากเรื่องพัสโล <laughs> โคตรมั่ว ไปกัน บัคสเปรย์ หรือสเปรย์ยาฆ่าแมลง มา มันนี่เลย เอ๊ะ แต่ว่าสงสัยอย่างหนึ่งนะ สงสัยอย่างหนึ่งคือเราฉีดบนเตียง แล้วมันจะไม่เป็นสารพิษเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอ่อ หวังว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันได้เห็นมันนะนะ <coughs> ดูหน่อยซิ อะไรจะเกิดขึ้นต่อ อืม เออ นี่ล้อฉันเล่นแน่ๆเลยอ่ะ ฟังนะ ฉันต้องไปขอให้พวกเขาหยุดเพลงนั่น โอเค จัดไป Taco all you can eat Let it show ถ้าเพลง ถ้าคลิปนี้โดนติดลิขสิทธิ์นี่คือ อ่า เข้าใจได้เลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เฮ้ย แปลกๆนะ โอ้ย โอเค เคาะเลย อ่า นี่แกต้องการอะไรล่ะ เออ เออ คุณช่วยปิดเพลงได้ไหม หรือว่าลดเสียงลงก็ได้อะ นี่มันดึกมากๆแล้วนะ คุณรู้หรือเปล่าเนี่ย อ่า โอเค ดูซิว่าใครกันที่จะยอมแพ้ วะ อะไรวะ แปลว่าอะไรอะ ใครก็ตามที่แพ้ อ่า ในที่สุดความเงียบสงบมันก็กลับมาอีกรอบแล้ว โอ้ เยี่ยมเลย ไปกัน ไปรีแลกซ์ในห้องนอนของเรา แล้วก็ดูทีวีสักครู่หนึ่งแล้วกันเนาะ เอ่อ โอเค <coughs> กลับไปที่เตียง กลับมาแล้ว <coughs> เปิดทีวี คลิปนี้ถือว่าอัดนานอยู่นะ What the meme เหรอ โอเค โอ้ my god อะ เออ อังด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 ัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ้า อะไรนะ พ- พลังงาน พลังงานโดนตัดเหรอ โอ้ย โอ้ย แหลก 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 ไปแจ้งพนักงานต้อนรับเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าดับ โอเค จัดไป <coughs> แม่ โมเตลนี้ยังไม่ทันได้นอนคืนนึงเลยนะ ปัญหานี้เกิดเยอะมากอะ ไม่ได้นอนแล้วตอนนี้ อืม เปิด โอ้ย แจ้งเรื่องไฟฟ้าดับ สวัสดี ให้ฉันช่วยอะไรอีกเหรอ อืม เอ่อ ห้อง ห้องของพวกเรา ไม่ใช่ ไม่ใช่ ห้องของผม เอ่อ ไฟดับอะครับ ห้องที่หกอะ อ๋อ ให้ฉันดูสิ อืม เดี๋ยวก็เช็คแป๊บหนึ่งละกันนะว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น อืม ลุง เมื่อไหร่จะเสร็จอะลุง อ่า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง เดี๋ยว อ๋อ ได้ละ ได้ละ อ่า มันแก้ได้แล้วอะนะ ขอโทษสำหรับความไม่สะดวกด้วยละกัน เดี๋ยวฉันจะไปบอกผู้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เอง โอ้ ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณ ป่ะ เราไปที่นั่นกัน หมายถึง กลับไปที่ห้องเป็นอย่างแรก คำว่า ahead นี่มันแปลกๆอะ คือภาษาอังกฤษอะเนาะ มันก็จะมีแบบศัพท์นิพจน์แปลกๆอะ แต่ว่าโอเค โอเค โอเค มา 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 What เดี๋ยว เราวาร์ปมันอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อะไรอะ เออ โอเค โอเค ไม่เป็นไร เฮ้ย อ๋อ ผู้จัดการ เอ่อ อยากจะขอโทษในเรื่องที่ เอ่อ ห้องของคุณมีปัญหาละกัน ผมให้คุณพักฟรีในวันนี้ได้นะ จนถึงพรุ่งนี้เลย เออ โอเค ขอบคุณนะครับ เกมพาร์ทขึ้นอีกแล้ว <laughs> อ่า แล้วไว้เจอกันละกันนะ เยี่ยม โอเค แล้วก็ปิดประตูไปเลย ไม่ ไม่ค่อยมีอะไรที่สมเหตุสมผลนะ แต่ว่า <laughs> โอเค อันนี้มันเกม Roblox นี่หว่า <coughs> เอ๊ะ อืม ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำไหม หรือว่าห้องอะไรอะ แปลกๆว่ะ ส่วนนี้เนี่ย ตรงนี้แผ่นไม้ เย้ ไปหยิบโทรศัพท์มา เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ สวัสดี เอ่อ นี่คือห้องหกหรือเปล่า มีใคร เอ่อ มีคนในครัวต้องการจะพบคุณนะ หมายถึงห้องครัว อ๋อ จุด จุดต้อนรับเหรอ จุดต้อนรับพนักงาน โอเค มันแปลแปลกๆอะ แต่ว่ามันอยู่เหมือนข้างๆอะ เออ อยู่ข้างๆ ใครวะ ใคร เอ๊ะ เอา เฮ้ย ลุง ลุงเป็นใครอะ ลุง เอ๊ะ แปลกๆ เดี๋ยวเอาไว้คุยอีกทีแล้วกัน ห้องครัว อ๋อ หมายถึงห้องครัวจริงๆเลยอะนะ โอเค เอ้ย โอ้ จำสแกนหนึ่งบาท และคูณ ตรวจสอบโน้ต เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ นั่นโน้ตเหรอ เออ โน้ต โน้ต เอ๊ะ เดี๋ยวนะ โน้ตนี่มันแปลกๆอะ โอเค อยู่ในห้องครัว ไป ไป เดิน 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 เดินแล้วไปหยิบมา อืม เจอกับฉันได้ที่ห้องหนึ่งแล้วกัน โน้ตลึกลับ น่ากลัวอยู่นะ โอเค โอ้ยโอ้ย เกมถือว่าทำออกมาดี แต่ว่ามือถือของผมก็เกือบจะไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ว่าโอเค ไปที่ห้องหนึ่ง โอเค ก็ได้ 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 ห้องหนึ่ง เอ้า ห้องหนึ่ง เดี๋ยวนะ ขอสังเกตก่อน ห้องอื่นเขาเปิดหน้าต่างกันหมดเลยนะ แต่ว่าห้องหนึ่งเขามืด มืดตื้อเลยอะ โอเค เดี๋ยวเปิดเลยนะ ไม่ ไม่เคาะนะ ปึ้ม ฟังเพื่อนบ้าน ฟังที่เพื่อนบ้านผู้น่าสงสัยพูด ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องมา คุณเป็นคนเดียวที่จะฟังผมพูด และฉันหวังว่านะ คุณรู้ไหมว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นกับโมเตลแห่งนี้อะนะ ฉันได้ข่าวลือมาว่ามีผู้คนมากมายจำ จำนวนมากที่นี่ถูกฆ่านะรู้ไหม และฉันขอให้แนะนำให้นายออกไปจากที่นี่ ในขณะที่นายยังทำได้ ลุง ว้าว ตรงไปตรงมานะ แต่ว่า ไอ้ชายคนนั้นต้องบ้าแน่ๆเลยอ่ะ เอ่อ จริงๆแล้ว วะนะ น่าจะใช่อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วไอ้นี่มันใครวะ ทำไมมันดูหลอนๆแปลกๆ อือฮึ บาง บางทีเขาอาจจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับที่นี่ แล้วก็มีข้อมูลบางอย่างอะนะ เอ้า นักธุรกิจ เขาเป็นนักธุรกิจเหรอ เอาจริงดิ โอ้ ขอยึ ขอ ขออยู่ด้วย ขอคุยหน่อย เอ่อ คุณเคย เอ่อ เจอปัญหาอะไรแปลกๆในโมเตลของคุณหรือเปล่าครับ เอ่อ ในตอนที่คุณอยู่ที่นี่อ่ะ อ่า ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่หลังจาก เอ่อ ฉันเนี่ยได้ทำการเปิดค้าปลีกอะนะ แล้วรู้ว่ามีปัญหาอะไรในโรงแรมงั้นเหรอ เอ่อ คุณครับ คือ Sam listen as why I'm asking ฉันจะถามเรื่องที่ว่ามีปัญหาอะไรสักอย่าง เออ ใช่ ปัญหานั้นฉัน เอ่อ facing exploded toilet <laughs> ปัญหาที่ฉันเจออย่างแรก ที่ฉันต้องเผชิญกับ เอ่อ ห้องน้ำระเบิด เออ โอเค แล้วคุณต้องการความช่วยเหลือไหมล่ะ อืม ไม่ ไม่ ไม่ต้องการหรอก ฉันแค่ต้องรอ เอ่อ ฮะ ต้องรอช่างประปามาตอนนี้หกชั่วโมงแล้ว ฉันยังไม่ได้เข้าเลย <laughs> โอ้ ขอ งั้นขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ แล้วหวังว่าคุณจะได้รับการช่วยเหลือในเร็วๆนี้ โอเค คือนักธุรกิจคนนี้เนาะ คือเขาเจอปัญหาส้วมแตก ส้วมแตกน้ำพุกระจาย แล้วตอนนี้รอช่างประปามาหกชั่วโมงแล้ว อะไรอ่ะ อันนี้มันรอเรื่องของ ของเกมสยองขวัญจริงๆเหรอเนี่ย วาร์ปอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร เรากลับมาที่ห้องแล้วจ้า quest ใหม่ขึ้นหรือยัง เอ๊ะ เดี๋ยว เสียงอะไรอ่ะ อ่า ถ้าคนดูไม่ได้ยินนะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อน โอ้ ชัดเลย เสียงน้ำ เสียงน้ำ นี่ห้องน้ำเหรอ อืม อีเวน อ่า เยี่ยมไปเลย น้ำรั่วว่ะ เออ โอเค หยุด การ รั่วของน้ำด้วยเทปและผ้าขนหนู โอเค ทำความสะอาดแล้วก็เอาเทปเนี่ยแปะท่อ โอเค ฮิป อืม เอ่อ และมันควรจะเป็นอย่างนั้น หวังว่า มันจะเป็นปัญหาครั้งสุดท้ายอะนะ ฉันจะได้นอนสักทีปะโถเอ้ย และในที่สุดฉันก็จะได้ ผ่อนคลายในห้องของฉันเอง แล้วก็ดูดูทีวีอะนะ เออ ไหนดูซิ จะได้ดูมีมเหมือนเดิมหรือเปล่า มา อืม ไม่คุ้นแฮะ เป็นมีมที่ไม่คุ้นเลย อืม เกิดอะไรขึ้นอีก เกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า โอ้ เดี๋ยว แจ้งเตือน Civil Danger Warning กับอะไรเหลืองๆที่ผมอ่านไม่ได้ เดี๋ยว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  เดี๋ยว นั่นมันอะไรนั่นน่ะ เอ่อ น่าจะเป็น อ่า อือฮึ It's probably just some prank โอ้ นี่มันอาจจะเป็นแค่การแกล้งโดยเพื่อนบ้านของเราก็ได้ นอนได้แล้ว โอเค นอนก็นอน ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจะมาจัมป์สแกร์ใช่ไหม โอเค โอ้ ว่าแล้วเชียวนอนอยู่ตรงหน้าต่าง มา โอ้ โอเค ดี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 อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ที่เบลอไป มา เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ นั่นมันคนร้องใช่ไหม เอ่อ อะไรอีกนั่นน่ะ เฮ้ย หายเบลอยัง หายเบลอยัง โอเค พยายามคิดให้ออกว่าเกิดอะไรขึ้น อืม โอเค ก็ น่าจะเป็นปัญหาของ ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงเหรอ จำไม่ได้นะว่าครั้งล่าสุดมีผู้หญิงเข้ามาพักด้วย อืม โอ้ อ้าว หยุด อย่าขยับ อยู่ตรงนั้นเลย นั่นมันเสียงอะไรน่ะนะ เอาตำรวจนี่หว่า เออ นั่น นั่นไม่ใช่เสียงของห้องผมครับ เออ ผมคิดว่ามันมาจากห้องอื่นน่ะ อืม โอเค งั้นนายก็มากับเราด้วย ตอนนี้เลย บางทีผมอาจจะพากย์เสียงตัวละครมันเหมือนกันหมดนะ แต่ว่า ผมพากย์ได้แค่นี้แหละ เออ ครับ ตำรวจ ตำรวจสภาพเหมือน สภาพไม่เหมือนตำรวจแล้ว ตำรวจมาไงครับเนี่ย อ๋อ รถตำรวจอยู่ตรงนั้น โอเค สำรวจห้อง โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ ไม่นะ เรายังไม่ทันรู้จักชื่อ ชื่อ ชื่อ ชื่อของเขาด้วยซ้ำอ่ะ โอ้ ไม่ เขาตายแล้ว เราจะทำไงต่อล่ะครับเนี่ย พูดเหมือนไม่ตกใจ กลับไปที่ห้องของคุณและอยู่ที่นั่นไว้ ฉันเนี่ยจะโทรแจ้งหน่วยกำลังเสริมบาบาบา โอเค อันนี้ห้องเรา มาถึงแล้วใช่ไหม เยี่ยม เออ ไม่รู้ว่าคลิปจะจบได้อีกในกี่นาทีเนาะ ก็ถือว่ารอกันก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เออ อยู่ในห้องของคุณไว้ โอเค อยู่แล้ว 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 นอนไม่หลับแล้ว เนาะ เอ้า ใครอะ โอ้ เออ ฉันเป็นคนที่มาจากโมเตลข้างๆ ที่เราเจอกันก่อนหน้านี้อ่ะ เมื่อกี้อ่ะนะ จำได้หรือเปล่า อ๋อ มันมีคนถูกฆ่าน่ะ ฉันกลัวมากเลยอ่ะ แล้วหวังว่า เออ ฉันจะอยู่กับคุณได้อะนะ จะมาขออยู่เหรอ ใช่พวก เอ่อ แน่นอน งั้นก็อย่าก่อปัญหาอะไรแล้วกันนะ แล้วนี่พวกเราเป็นแฝดกันแล้วเนี่ย เข้ามาเข้ามาสิ เข้ามาเข้ามา แล้วประตูไม่ปิดให้ด้วย เอ่อ ฉันแนะนำให้คุณเนี่ย เอาแผ่นไม้หรืออะไรบางอย่างก็ได้อะ ไปตอกปิดเอาไว้อะนะ หยิบไม้กระดาน แล้วประตูไม่ปิดก่อนเหรอพวก ฉันขอเรียกว่า ฉันขอเรียกว่านายว่าแซมมี่แล้วกัน โอเคนะ หยิบไม้กระดาน ปกป้องหน้าต่าง คือหมายถึงกันหน้าต่างนั่นเอง โอเค ชึบ เรียบร้อย แน่ใจนะว่ามันจะดูปลอดภัยอ่ะ เออ เอา ขอบคุณนะ เอ่อ ให้ฉันไปเอาสัมภาระมาก่อนน่ะ อยู่ตรงนี้ไว้นะ แล้วฉันน่ะจะกลับมาเร็วๆนะ โอเค กับคุณพวก อย่า อย่าเกเรใส่กันนะ ไม่ ไม่เอา ไม่ดี ยิ่งหน้าตาเหมือนกันอยู่ โอเค ส่อง ต้องส่องดูข้างนอก คลิปนี้อาจจะยาวกว่าคลิปอื่นเนาะ เออ นี่เขานานไปแล้วนะ ฉันควรจะไปตรวจสอบไหมนะ ฉันต้องไปตรวจสอบ สำรวจสิ่งที่เกิดขึ้น พวก เอ่อ เดี๋ยวนะ เอ้า ไหนบอกจะเก็บสัมภาระไง พวก ปะโถ มา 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 มานี่เลย แล้วจะ โอเค คุย พวก คือนั่นมันผู้จัดการโรงแรมนี่หว่า เออ เขาเป็นคน เออ ไม่พูดดีกว่า ไม่พูดดีกว่า ให้ภาพอธิบายเอาแล้วกันเนาะ นี่ เราจังรอดจากที่นี่ เออ วิ่งเพื่อชีวิตของพวกเรา โอเค เหมือนเรามีสองบุคลิกว่ะ หนีเวนดิโก้ โทรขอความช่วยเหลือ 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 โทรทัศน์วิทยุ ความช่วยเหลือกระด่วนกำลังมา stand by เตรียมพร้อมแล้ว โอเค <coughs> รอดจนกว่าเฮลิคอปเตอร์จะมา โอเค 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 วิ่ง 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 อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวนะ แต่ว่า เวรละไง ฉลาดไปปะเนี่ย มันไม่เห็น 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 อ่า โอเค มันเห็นแล้ว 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 โอ้ my god โอ้ เฮ้ย นี่ฉันต้องอยู่นานแค่ไหนเนี่ย เข้ามาแล้ว เร็วเข้า โอเค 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 พวก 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 โอเค เข้าเฮลิคอปเตอร์ ไปแล้ว ไปแล้ว เย่ วู้ โอเค <coughs> คุณหนีไป และทิ้งความหวาดกลัว หวาดกลัวของ monster พวกนั้นเอาไว้ด้านหลัง อย่างไรก็ตาม นี่ยังไม่ใช่ตอนจบ <sighs> โอเค ก็เป็นไงกันบ้างฮะ สำหรับ เอ่อ คลิปในวันนี้เนาะ คือไม่ค่อยมีการตัดต่อเนาะ คือผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการตัดต่อ แล้วการตัดต่อเนี่ยมันดูยุ่งยากเนาะ เพราะว่าการลงทุน ลงทุนเนี่ยย่อมมีความเสี่ยงอยู่เสมอ โอเค แล้วใครที่ชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อยากติดตาม แล้วก็ถ้าอยาก เอ่อ อยาก ถ้า ถ้าอยากติดตามผลงานใหม่ๆนะ ก็ช่วยฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ โอเค และสำหรับวันนี้ Fu-Rio ขอลากันไปก่อนนะฮะ โย่